แฟ้มคดีอีจันวันนี้เป็นเรื่องราวที่เศร้าสลดใจ รถบัสกฐินไปไม่ถึงวัด เพราะเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นอย่างไม่มีใครคาดคิด ซึ่งอีกเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะจะถึงวัด แต่กลับเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างรุนแรง พนักงานที่นั่งมาในรถกว่า 70 คนเกือบเอาชีวิตไม่รอด เหตุการณ์สลดครั้งนี้มีผู้สังเวยชีวิตถึง 18 ราย
มาจากไหนกันน่ะ มาจากไหนกันครับ จะไปไหนกัน
ช่วงเช้าของวันที่ 11 ตุลาคม 2563 เวลาประมาณ 8:05 น.เกิดเหตุรถไฟบรรทุกสินค้าชนรถบัส ซึ่งจุดนี้ห่างจากวัดบางปลานัก ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางเพียง 3 กิโลเมตร
ผู้บาดเจ็บ แบบร้องขอความช่วยเหลืออะไรแบบเนี้ยค่ะก็ บางคนก็ติดภายใน เก้าอี้ทับอยู่แต่ส่วนมากผู้เสียชีวิตอะจะนอนกองทับกันอยู่เลยแล้วก็คนที่กระเด็นออกมาก็จะนั่งอยู่ขาหักแขนหักก็นั่งรอกันอยู่เพราะพวกพี่มา ก็ร้องแบบช่วยเขาก่อนช่วยเขาก่อนอะไร
อันนี้พระป่าครับ กฐินเหรอ
เป็นมาจากสมุทรปราการ
จะไปกฐิน มาจากสมุทรปราการบางปลาแล้วจะไปวัดบางปะนัก
มา60 คน
60
60แต่รถมันจุได้เยอะนะไม่
สองชั้นไหมครับเนี่ยสองชั้นไหมครับ
ชั้นเดียว
ชั้นเดียว
เหลือแค่นี้เลย
รถบัสคันนี้เดินทางมาจากโรงงานเพอร์เฟคจังหวัดสมุทรปราการ และกำลังมุ่งหน้าไปยังวัดบางปลานักเพื่อทอดกฐิน
พี่อันนี้มาจากโรงงานเหรอ โรงงานอะไรอ่ะ เพอร์เฟกสำโรงใช่ไหม
ใช่สำโรงถูกต้อง
มาทั้งหมดกี่คนอ่ะ
ไม่ได้มาจากโรงงานคือเขาตั้งมา
มาทั้งหมดกี่คนอ่ะ
ผมน่าจะจำไม่ได้
60เลยเหรอ
เห็นเหตุการณ์ไหมคะ
หกราย
รู้ตัวอีกทีมันเป็นไง
คือได้ยินเสียงตับแล้วก็ ไปเลยครับ แค่นั้นแหละ
นะครับรถไฟเนี่ย เป็นรถไฟขบวนขนส่งสินค้า ที่ 852 นะครับความยาวของขบวนรถสินค้าเนี่ยประมาณ 439 เมตร นะฮะ น้ำหนักของรถไฟเนี่ยประมาณ 2,000 ตัน ส่วนรถบัสโดยสารก็มีนายบุญส่งสวนยิ้มเป็นผู้ขับขี่ มีพนักงาน ของบริษัท Perfect Inter Product พร้อมเด็กครอบครัวอะไรเขาเนี่ยมาประมาณ 70 คน
นี่ไม่ใช่การร่วมบุญกฐินครั้งแรกของกลุ่มพนักงานโรงงานเพอร์เฟคพวกเขาเดินทางมาทำบุญที่วัดนี้ทุกปี เพียงแต่ปีนี้มีคนมาร่วมงานกฐินมากกว่าทุกครั้ง
ทีนี้รู้สึกว่า พี่สาวเนี่ยเป็นคนชวนมากันมาเป็นปีแรกที่เขาชวนกันมาเยอะปกติแล้วก็ไม่ค่อยเยอะนะปีนี้รู้สึกจะชวนมากันมาเป็นคันรถบัส
ปกติไม่ใช่ค่ะรถบัสเหรอ
ใช่ปกติก็มาแค่10 กว่าคนรถปิกอัพกันมารถตู้กันมา
เออรถส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วปีนี้รู้สึกว่าพี่สาวจะชวนมาเยอะ เขาก็เลยมาเยอะรถบัสเอารถบัสกันมาชวนกันมาเที่ยวสายบุญเรียกว่าสายบุญพี่สาวก็สายบุญด้วย มันก็ดีอ่ะเพราะว่าชวนมากันเยอะสายหลายสายมันก็
มาร่วมบุญนะเนาะ
ใช่
แต่ครั้งนี้เกิดอุบัติเหตุเศร้า รถกฐินไปไม่ถึงวัด ก่อนเกิดเหตุไม่มีใครรู้ว่าคนขับรถคิดอะไร รู้เพียงว่าวันนั้นในรถเปิดเพลงเสียงดัง ทุกคนสนุกสนานเฮฮา ก่อนจะเกิดเหตุสลด
จากการสอบสวนพยานนะฮะ
ค่ะ
ที่ รอดชีวิตมาแล้วก็ในวันเกิดเหตุต่างๆเนี่ยก็เขาก็ยืนยันว่าโอเค ในรถเนี่ยมันก็สนุกสนานกันเพราะมันครับมันก็
ปาร์ตี้อ่ะ
ดื่มสุราหรือเปล่ามีดื่มสุราไหม ไม่มีเพราะว่ามันตั้งแต่เช้า เปิดเพลงแล้วก็ร้องเพลงมีดิสโก้เทคในรถอะไรอย่างเงี้ยเปิดไฟดิสโก้เปิดเพลงดิสโก้เทคในรถกัน เสียงดัง
สาเหตุเกิดจากอะไร ทำไมคนขับรถบัสไม่เบรก ไม่มีใครรู้ นายบุญส่งสวนยิ้มคนขับรถเสียชีวิตคาที่ ลูกชายของนายบุญส่งพยายามเข้าไปเพื่อขอดูร่างของพ่อ แต่เขาถูกกันไว้
ใช่ค่ะคนขับลูกชาย
มา
รถเมล์
ใจเย็นใจเย็น
ทางเลยพี่
ปุ๋ยอยู่อ่ะ
ปุ๋ยอยู่ไหน
ปุ๋ยมาก่อนแล้วเดี๋ยวให้เก็บของ
แล้วค่อยไปดูที่นู่นก็ได้ลูก
เดี๋ยวไปที่สุสานเลย
จ้ะ ไปพึ่งก็ได้ไปลูก
พี่ดมเอาเดียว
ดมยาดมฟันก็บอกยาดมไหมนะ
ไหว
เอายาดมให้น้อง
ไปพี่ไปนั่งที่รถพยาบาล
ไปนั่งในรถพยาบาลไปลูกไป
นั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
เดี๋ยวไปที่ท้ายรถผม นั่งไม่อะไรอยู่นี่แหละ
ผมไหวพี่
นี่ก่อน
ไหวพี่
นั่งพิงไปนั่งพิงไปก่อน ขยับก้นเข้ามาให้สุดเลยขยับมา
ผมไม่ห่วงแกพี่
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมพาพี่ไปเองผมพาพี่ไปเองมา แป๊บนึง
เหตุการณ์นี้มีผู้สังเวยชีวิตถึง 18 ราย เป็นต่างด้าว 6 ราย และมีคนบาดเจ็บกว่า 40 ราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลากว่า 4 ชั่วโมงในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ โดยทยอยส่งโรงพยาบาลกว่า 4 แห่ง
อันนี้กี่รายอ่ะ6 ราย
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตนั้นถูกนำไปไว้ที่สุสานของสมาคมสงเคราะห์การกุศลจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อให้ญาติมาติดต่อขอรับศพ ญาติบางคนเห็นภาพข่าวจากโทรทัศน์ บางคนเห็นภาพจากไลฟ์สด ต่างก็พยายามติดต่อหาญาติของตน เสียงร้องไห้ระงมปริ่มแทบขาดใจ ญาติล้มทั้งยืน เมื่อยืนยันได้ว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตนั้นคือคนในครอบครัวของเขา แต่บางรายยืนยันตัวตนไม่ได้ เพราะสภาพศพไม่เหลือเขาเดิม
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะชื่ออะไร
ตลอดเจอพ่อมันยังไม่กล้าบอก
ญาติโทรบอก
ญาติโทรบอก ก่อนหน้านี้ได้บอกไหมคะว่าจะมาทำบุญอะไร
บอกอาทิตย์ที่แล้วโทรคุยกันเขาบอกว่าเขาจะมาทำบุญ
เขาบอกว่ามากับใครอะไรยังไง
มากับบ้านนี่แหละที่เขาจะไปงานนี่แหละ คือเขาทำงานที่เดียวกัน
พี่เขาไปเห็นในไลฟ์สดอะ แล้วพี่เห็นคลิปอะพี่พยายามแบบคิดว่าโชคต้องเข้าข้างเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบูธดีเจอะมันต้องอยู่หลังคนขับแล้วซึ่งนะตอนนั้นก่อนที่พวกพี่จะออกมาจากบ้านอะ พี่รู้แล้วว่าคนขับอะตายคาที่ พี่ก็พยายามคิดว่ามันคงจะแบบ เนาะอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ใช่มันนะ แล้วจนพี่ก็ตามมาตาม location เนาะ มาเจอหมอกับคนเสื้อม่วงเมื่อกี้เนี้ยพี่ก็ถามเขา เขาก็บอกว่าเป็นรายที่6แต่คือเขาก็ไม่แน่ใจเขาก็ไม่อยากเปิดเผยข้อมูลพี่ก็เลยตามเขามาแต่แฟนพี่มาถึงก่อนพี่แล้วเขาก็ยืนยันว่าใช่ค่ะ
เขามารับงานเป็นดีเจ บอกกับแฟนเขา
เพราะว่าเป็นดีเจงานนี้โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะมาเปิดเพลงในรถค่ะเขารับแบบนี้อยู่แล้วเสาร์อาทิตย์ข่าวออกเรา เห็นว่าเป็นสมุทรปราการก็เลยโทรถามแล้วน้องชายเขาก็เลยโทรมาว่าเป็นรถคันที่น้องเขานั่งมา ก็เลยเราคิดว่า น้องเขาไม่น่าจะเสียชีวิตเขาคิดน่าจะรอดอ่ะ
ในรายที่สามารถยืนยันตัวตนได้ ทางครอบครัวก็จะรับร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป อุบัติเหตุใหญ่ครั้งนี้สร้างความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน รถไฟชนรถบัส หรือรถบัสชนรถไฟ ใครผิดใครถูก นายนิรุต มณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ให้สัมภาษณ์หลังตรวจสอบที่เกิดเหตุ และพบว่า
มีอุบัติเหตุก็คือรถบัสเนี่ยครับวิ่งมาบนถนนนะครับแล้วก็มาถึงทางผ่านนะครับก็ไม่ได้หยุดนะครับไม่ได้หยุดดูแล้วก็ มีการขับไปบนรางนะครับแล้วก็ ทาง พอไม่ได้ดูนะครับรถไฟที่มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับเป็นรถขนส่งสินค้า นะครับก็ พุ่งเข้าชนนะครับซึ่งได้ทราบเบื้องต้นแล้วว่า ทาง คนขับรถเองเนี่ยก็พยายามได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่แล้วในการที่จะลดอุบัติเหตุนี้ในการทั้งดึง เบรกฉุกเฉินนะครับแล้วก็เปิดบูดนะครับแล้วก็ เราจะมีแสงมีไฟวาบนะครับมีไฟ
ในขณะเกิดเหตุเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่ามันก็มีฝนตกพรำๆนิดหนึ่ง ตอนนี้ถ้าช่วงทางรถไฟแต่ช่วงทางรถบัสถนนที่ตัดผ่านจะเข้าไปตัดทางรถไฟเนี่ย นะครับทัศนวิสัยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า ก่อนถึงทางรถไฟเนี่ยมันจะเป็นเนินขึ้น พอเป็นเนินขึ้นเนี่ย หนึ่งก็คือ บางทีการมองระยะ ถนนที่เห็นบนทางรถไฟเนี่ย ช่วงที่มันแล่นไปผ่านรถไฟเนี่ยมันก็ไม่รู้มันช่วงยาวแค่ไหนยังไงนะครับสองฟากทางเนี่ย ที่เข้าไปดูที่เกิดเหตุเนี่ยก็ปรากฏว่ามันก็มีหญ้าขึ้นรก นะฮะ เขาก็มีก่อนนั้นเขาก็มีแผงเหล็ก แล้วก็ปรากฏว่าไอ้แผงเหล็กเนี่ยมันก็ หญ้าขึ้นเต็มไปหมด มันก็เลยการมองบางทีผม ก็เชื่อว่าคนขับรถบัสเนี่ยก็อาจจะ ท่านใส่การมอง ทางรถไฟเนี่ยมันไม่ดีเท่าที่ควรฮะส่วนรถบัสเนี่ยจาก GPS เนี่ยครับประมาณสัก40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
40
ก็เรามองดูเราก็เห็นแล้วว่าความเร็วมันก็แตกต่างกันอยู่แล้ว ถึงแม้เขาจะเบรกยังไงเนี่ย รถไฟมันจะเบรกยังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้ชะลอไปได้มากมายเพราะ 200-300 เมตรแค่ครึ่งทางนั่นเองยังต้องหยุดอีก300 เมตรถึงจะหยุดได้
ดังนั้นจึงต้องย้อนกลับมาดูที่ข้อกฎหมาย พระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา 63 กำหนดว่า ในทางเดินรถที่มีทางรถไฟผ่าน ไม่ว่าจะมีเครื่องหมายระวังรถไฟหรือไม่ หรือทางรถไฟนั้นไม่มีสัญญาณระวังรถไฟหรือสิ่งปิดกั้น ผู้ขับขี่ต้องลดความเร็วของรถ และหยุดห่างจากทางรถไฟในระยะไม่น้อยกว่า 5 เมตร และเมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงจะขับรถผ่านไปได้ ส่วนรถไฟนั้นก็ถูกบังคับด้วยพระราชบัญญัติจัดวางการรถไฟและทางหลวง มาตราที่ 73 ระบุว่า กรณีที่ถนนไม่มีไม้กั้น ให้พนักงานรถจักรเปิดหวีดก่อนที่รถจะผ่านข้ามถนนนั้น กับให้ทำเครื่องหมายอย่างถาวร ปักไว้ให้เห็นอย่างชัดเจนบนทางและถนนนั้น เพื่อให้พนักงานขับรถจักรและประชาชน รู้ตัวก่อนภายในเวลาอันสมควร ว่ากำลังเข้าใกล้ทางรถไฟ
ถ้า การรถไฟเขาเห็นว่าสำคัญเขาก็อนุญาต ให้มีเครื่องกั้นถ้าไหนเป็นถนนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีความสำคัญเนี่ยเขาก็ยังงบประมาณที่ไม่พอเขาก็ยังไม่ได้ทำที่กั้น
ด้วยเหตุนี้คนขับรถบัสจึงมีความผิดตามกฎหมาย
ถ้าตามกฎหมายนะครับ ตอนนี้พนักงานสอบสวนวินิจฉัยว่าคนขับรถ บัสเนี่ยเป็นคนที่ใช้ความระมัดระวังไม่เพียงพอ นะครับก็เมื่อใช้ความระมัดระวังไม่เพียงพอนะครับก็ ก็ถือว่าเป็นผู้ประมาท คนขับรถไฟ ก็ ในชั้นนี้ก็ยังเห็นว่าเขาก็ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควร แก่การปฏิบัติหน้าที่เขาขณะนั้น นะครับ นะแล้วก็ตามสภาพวิสัยอะไรต่างๆเหตุผลปัจจัยแวดล้อมต่างๆเนี่ย เขาก็มีเหตุมีผลเขาที่เขาไม่สามารถหยุดรถได้อยู่แล้ว
แต่เมื่อคนขับเสียชีวิตไปแล้วคดีนี้ตำรวจจึงสั่งไม่ฟ้องคนขับ ความผิดจึงตกไปยังเจ้าของรถบัส
รถบัสซึ่งให้เช่ามาเนี่ยคนขับเนี่ยเขาก็ไม่ใช่เป็นลูกจ้างโดยตรงแต่เป็นอาจจะเป็นการจ้างชั่วคราวมาขับ ส่วนเจ้าของรถบัสก็ต้องรับผิดในทางแพ่งไป นะครับก็คือต้องรับผิดชอบเรื่องความเสียหายอะไรต่างๆนะครับซึ่งตัวรถบัสเขาก็ ไปทำประกันคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถไว้ในภาคบังคับแล้วก็ทั้งทำประกันในภาคสมัครใจประกันภัยบุคคลประเภทที่3ไว้
กรณีนี้เจ้าของรถบัสต้องเยียวยาผู้เสียชีวิตจำนวน 18 ราย และผู้บาดเจ็บกว่า 40 ราย โดยให้ทางประกันภัยร่วมกันชดใช้ จ่ายเงินรวมแล้วกว่า 20 ล้านบาท2 วันหลังเกิดเหตุโศกนาฏกรรม เงินทอดกฐินจำนวน 30,381 บาท ก็เดินทางไปถึงวัดบางปลานักโดยไร้คนแห่ ทางวัดทราบข่าวเศร้านี้มาก่อนหน้านั้นแล้ว จึงคิดจัดเตรียมงานบุญใหญ่ เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตทั้ง 18 ราย หวังว่าผลบุญจะนำพาทุกท่านให้ไปสู่สัมปรายภพด้วยเทอญ
แฟ้มคดีอีจันขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ แต่ขอย้ำว่าจุดตัดผ่านทางรถไฟควรจะมีมาตรฐาน มีไม้กั้น มีสัญญาณเตือน เพราะการสูญเสียชีวิตไม่อาจทดแทนได้ด้วยเงินทอง ดังนั้นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย ย่อมเป็นหนทางที่จะต้องทำ แฟ้มคดีอีจันตอนต่อไป เปิดกรุมหาสมบัติของเซียนพระที่ใครๆก็รู้จัก และเรียกเขาว่าอาจารย์ยอด เขาอ้างตัวเป็นเหลนขุนนาง จนกระทั่งนำไปสู่การเช่าพระสมเด็จเก๊ งานนี้ใครพูดจริง ใครพูดเท็จ ติดตามค่ะ ติดตามแฟ้มคดีอีจันได้ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี เวลา 2 ทุ่มตรงทาง YouTube อีจันและทางเพจ Facebook อีจันได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ